ร้อนมากๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับพี่บิ๊กจะมาแจกสูตรไอติมปีโป้ง่ายๆทำให้กินคลายร้อนกันครับผม สูตรนี้ใช้แค่ สอง อย่างเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับนำปีโป้หรือว่าเยลลี่อะไรก็ได้นะครับผมแกะออกมาจากถ้วยก่อนเลยนะครับ วันนี้พี่บิ๊กใช้เป็นปีโป้หนึ่งถุงใหญ่เลยนะครับ จากนั้นก็นำปีโป้ของเรานะครับ ผมมาตัดออกเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ไม่ต้องตัดชิ้นเล็กจนเกินไปนะครับผม จากนั้นก็คนให้ปีโป้คะสีหน่อยนะครับผมแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับนำพิมพ์ไอติมซิลิโคนมานะครับผมพิมพ์นี้พี่บิ๊กใช้มา สาม ปีแล้วนะครับ ใช้ได้ดีมากเลยครับทุกคน จากนั้นก็ตักปีโป้ของเรานะครับ ใส่เกือบเต็มช่องเลยนะครับผมปริมาณก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ว่าอยากกินปีโป้มากกินปีโป้น้อยนะครับ ในส่วนของนมนะครับ เพื่อนๆจะใช้นมแบบไหนก็ได้นะครับผมสูตรวันนี้พี่บิ๊กจะใช้เป็นนมรสสตรอเบอรี่นะครับใส่ลงไปเลย เทให้ครบทุกช่องเลยนะครับ เมื่อครบแล้วก็นำช้อนหรือว่าไม้นะครับ ผมมาคนเพื่อให้นมเนี่ยตกลงไปข้างล่างให้ทั่วถึงนะครับผมในการเสียบไม้นะครับก็ไม่ต้องเสียบลงไปลึกเกินไปนะครับ เว้นไว้ให้เหลือประมาณ หนึ่ง นิ้วก็ได้ครับผมนำเข้าแช่ช่องฟรีซ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง หรือใครจะแช่หนึ่งคืนก็ได้ครับ
รองพื้นโสมโซลา ปกปิดช่วยบำรุงช่วยกันแดด
เมื่อครบเวลาแล้วก็นำออกมาได้เลยนะครับผมในการดึงไอติมออกมานะครับ ให้เพื่อนๆยืดยืดพิมพ์ซิลิโคนก่อนนะครับ เพื่อเวลาที่เราดึงไอติมเนี่ยจะได้ดึงออกมาง่ายนะครับ ดึงประมาณนี้นะครับ แต่อย่าดึงแรงเกินไปนะครับผม จากนั้นก็ดึงไอติมออกมาได้เลย ก็จะได้แล้วนะครับ ไอติมปีโป้ของเราเป็นยังไงบ้างครับทุกคน สูตรของพี่บิ๊กทำง่ายมากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผมอยากจะให้พี่บิ๊กทำไอติมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสวัสดีครับ